มะตูมซาอุ หนึ่งต้นค่ะ ปลูกในกระถาง ถ้ากินคนเดียวนี่ วันหนึ่ง สิบยอด สบายสบาย มันจะออกยอด เรื่อยๆค่ะ พอเด็ดก็ออกยอดใหม่ ค่ะ อันนี้ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียว ทั้งปีได้กินทั้งปี ปลูกในกระถาง เดี๋ยวให้ดู ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกในกระถางสิบนิ้วค่ะ มันก็จะแตก เราก็ จะ กำจัดพื้นที่ได้ค่ะ ให้มันแตกไปแค่ไหน ถ้ามันเลยระยะ เลยความกว้างมันเลยขอบเขตเราก็ตัดทิ้งค่ะ ตัดกิ่งออก มันก็จะแตกยอด นะคะ ความสูงก็จำกัดได้ เอาแค่เอื้อมถึงก็พอค่ะ เอาแค่เราเอื้อมถึงก็พอ เราจะได้เก็บได้ เก็บยอดกิน เป็นผักรสชาติ ฝาดมัน เปรี้ยวนิด อร่อยค่ะ กินกับส้มตำ กินกับ ของเผ็ดๆ